สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราก็จะมาเจอกันในหัวข้อที่สองนะคะ การเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวนะคะ การเรียงลำดับเหตุการณ์จะทำให้ทราบว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหลัง ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตจะส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันและอนาคต และก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต วิธีการสืบค้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว โดยใช้หลักฐานที่เกี่ยวข้อง เมื่อต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของตนเองและครอบครัว นักเรียนสามารถปฏิบัติได้โดยการสืบค้นจากหลักฐานต่างๆ เช่น ภาพถ่าย ทะเบียนบ้าน สอบถามจากพ่อแม่ผู้ปกครอง โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่ตนสนใจอยากจะรู้ สอง รวบรวมเรื่องราวจากหลักฐาน เช่น ภาพถ่ายของครอบครัว สอบถามเรื่องราวจากพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ และผู้เกี่ยวข้อง สาม เสนอข้อมูล เช่น การเล่าเรื่อง การวาดภาพ ค่ะ และตัวอย่างการสืบค้นเหตุการณ์ของครอบครัวนะคะ อันนี้ก็จะมีอยู่ในหนังสือแบบเรียนนะคะ ฉันเห็นยายมักสวมแหวนทองคำประดับพลอยอยู่เสมอ ฉันสงสัยว่าแหวนนี้ได้มาอย่างไร อ่า ขั้นที่หนึ่งนะคะ ถ้าเรา ถ้าเราสงสัยหรือเราอยากจะรู้เนี่ย เราก็ต้องตั้งคำถามนะคะ อ่า เหมือนเด็กผู้หญิงคนนี้กับคุณยายนะคะ เด็กผู้หญิงอยากรู้ว่าทำไมยายถึงชอบสวมแหวนอันนี้จัง แล้วแหวนอันนี้ได้มายังไงนะคะ เด็กก็เลยถามว่าแหวนนี้ยายได้มาจากไหนคะ คุณยายตอบว่ายังไงคะ คุณยายตอบว่าเป็นแหวนมั่นที่ตานำมามั่นยาย อ่า ฉันจึงขอให้ยายเล่าเรื่องชีวิตของยายจนกระทั่งมั่นตาและได้แต่งงานกันในที่สุด เมื่อเราตั้งคำถามแล้วนะคะ เราก็ต้อง เอ่อ ตั้งใจนะคะ ตั้งใจฟัง ตั้งใจรวบรวมเรื่องราวจากหลักฐานนะคะ ในตัวอย่างนี้นะคะ ยายเล่าว่าเมื่อพ่อแม่ของยายเปลี่ยนอาชีพจากชาวสวนมาเป็นคนขายผลไม้ ผลไม้ที่ร้านของยายขายดี เพราะพ่อแม่ของยายเลือกผลไม้เก่ง และคัดแต่ผลไม้ดีๆให้ลูกค้า จึงทำให้มีคนมาซื้อผลไม้ที่ร้านยายมาก ยายรู้จักกับตา เพราะตามักมาซื้อผลไม้ร้านยายเป็นประจำ ในที่สุดตาจึงให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอยายเพื่อแต่งงาน แล้วยายก็เล่าต่อนะคะว่าในวันมั่นผู้ใหญ่ได้จัดขบวนแห่ขันหมากมามั่น ของมั่นมีแหวน กำไล สร้อยคอทองคำ และเงินจำนวนหนึ่ง เมื่อยายกับตามั่นกันแล้ว ในไม่ช้าจึงได้แต่งงานอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เมื่อเล่าจบแล้ว ยายยังนำกำไลสร้อยคอทองคำและรูปถ่ายวันมั่นและวันแต่งงานมาให้ฉันดูด้วย สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับวันมั่นของยาย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของฉัน อ่า ในเรื่องนี้นะคะ หลักฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้แก่ คำบอกเล่าของยาย เครื่องประดับซึ่งเป็นของมั่น ได้แก่แหวน กำไล สร้อยคอ สร้อยคอทองคำ และภาพถ่ายต่างๆนะคะ เมื่อเด็กคนนั้นเขาฟังจบแล้วนะคะ เขาก็พูดต่อว่า เมื่อฉันได้ฟังเรื่องเล่าจากยายแล้ว ฉันจึงนำไปเรียบเรียงเขียนเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ในวันมั่น ระหว่างตากับยาย ซึ่งถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นกับครอบครัวและนำเสนอโดยการออกมาเล่าให้เพื่อนฟังหน้าชั้นเรียน โดยแสดงหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายเพื่อให้เกิดความน่าสนใจยิ่งขึ้น อ่า นี่นะคะ ก็เริ่มจากเราสนใจใคร่รู้ใช่ไหมคะ เราก็ตั้งคำถาม พอตั้งคำถามเสร็จปุ๊บ เมื่อเราได้ข้อมูลนะคะ จากการเล่าของพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ แล้วก็หลักฐานต่างๆเนี่ย เราก็รวบรวม เอามาทำความเข้าใจเป็นของตัวเองนะ ในส่วนของสไลด์นี้นะคะ ก็เป็นหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับตนเองและครอบครัวนะคะ เป็น เป็นหลักฐานที่เกี่ยวกับพวกเรานะคะ เกี่ยวกับตัวนักเรียนเอง เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ ที่สามารถนำมาใช้ในการสืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเอง และครอบครัว เช่น สำเนาทะเบียนบ้าน สูติบัตร ภาพถ่าย เอกสารราชการ สิ่งของเครื่องใช้ เครื่องมือประกอบอาชีพนะคะอ่ะนักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าที่บ้านของนักเรียนเนี่ยมีสิ่งของอะไรนะคะที่เป็นของเก่าของแก่ของตายายของเราไหมนะคะ อาจจะเป็นเสื้อผ้า ผ้าไหมอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่า รถหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่บางครั้ง สิ่งของเนี่ยมันก็มาก่อนเรา มันเกิดก่อนเรานะคะ เกิดก่อนเด็กๆอีกนะคะอ่ะและหน้าตาแบบนี้นะคะนักนักเรียนน่าจะเคยเห็นนะคะอ่ะหรือถ้ายังไม่เคยเห็นเนี่ยลองขอนะคะ ลองขอผู้ปกครองดูนะคะว่า ทะเบียนบ้านเป็นหน้าตายังไง ทะเบียนบ้านตัวจริงเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นเล่มสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งทางอำเภอทางหน่วยงานราชการเนี่ยเขาก็จะออกให้เรานะคะ เป็นประวัติทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นบ้านเลขที่นะคะ เป็นบ้านเลขที่เป็นสมาชิกของคนของคนในครอบครัวนะคะว่า มีข้อมูลอะไร ชื่ออะไร นามสกุลอะไร เป็นลูกของใคร และมีเลขบัตรประจำตัวอะไร ซึ่งจะอยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ในส่วนของสูติบัตรค่ะ สูติบัตรนี่ก็จะเป็นใบเกิดนะคะ เวลาเราเกิดอุแวอุแวออกมานะคะ ทางโรงพยาบาล ก็จะให้ประวัติข้อมูลนะคะ ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะให้ประวัติข้อมูลมาให้ผู้ปกครองของเราให้พ่อให้แม่ของเรานะคะ ไปทำเรื่องที่อำเภอนะคะ เพื่อจะได้ เป็นใบยืนยันว่าเราเกิดวันนี้เป็นลูกของพ่อแม่คนนี้ชื่ออย่างนี้นะคะ เป็นประวัติส่วนตัวของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็หลักฐานอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็เป็นภาพถ่ายครอบครัว อันนี้เป็นพื้นฐานนะคะ อันนี้ก็มีไม่ต้องให้ มีอยู่เกือบทุกบ้านนะคะ เป็นรูปถ่ายครอบครัวนะคะ ค่ะ และในหัวข้อที่ สองจุดสอง นะคะ การใช้คำบอกช่วงเวลาแสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวหรือในชีวิตตนเองนะคะ คำบอกช่วงเวลาเนี่ยก็จะมีคำว่าอะไรบ้างคะ อ่า เมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้ อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ในส่วนของหน้านี้ค่ะ ในชีวิตประจำวันของนักเรียน มีคำใช้บอกช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ที่ทำให้ทราบช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ต่อไปกันเลย ตัวอย่างเรื่องประวัติครอบครัวของฉันนะคะ นักเรียนก็มาสังเกตดูนะคะว่าในตัวอย่างเรื่องประวัติเนี่ย มีคำไหนที่บอกช่วงเวลาบ้างนะคะ ซึ่งคุณครูก็ทำตัวอักษรสีแดงไว้แล้วแหละนะคะ นักเรียนสามารถอ่านไปพร้อมคุณครูฟังที่คุณครูอ่านไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ในอดีตสมัยที่พ่อแม่ของฉันยังเป็นนักเรียน ท่านขยันเรียนมาก เมื่อเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้ว พ่อได้ทำงานเป็นครู ส่วนแม่มีอาชีพค้าขาย ต่อมาพ่อกับแม่จึงได้แต่งงานกัน พ่อแม่ฉันมีลูกสามคน คือ พี่ชาย ตัวฉัน และน้องสาว ครอบครัวของฉันยังมีตากับยาย ปัจจุบันยายของฉันมีอาชีพขายผลไม้ แต่ตาของฉันซึ่งเป็นทหารได้เสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว ครอบครัวของฉันยังมีปู่กับย่า ท่านอยู่ที่บ้านสวนริมคลอง ปู่ของฉันเป็นชาวสวนที่เก่ง ปู่ปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิด ผลไม้ของปู่ออกตามฤดูกาล ปู่จึงมีผลไม้ต่างๆค้าขายตลอดปีปู่ย่าตายายและพ่อแม่ของฉันเป็นคนขยันอดทนและซื่อสัตย์ใน คนในครอบครัวของฉันมีความเคารพรักซึ่งกันและกัน ผู้ใหญ่ในครอบครัวของฉันเฝ้าดูการเจริญเติบโตของลูกหลาน และหวังว่าในอนาคตเมื่อลูกหลานเติบโตเป็นผู้ใหญ่จะมีชีวิตที่ดีไปจนถึงวัยชรา อ่า ในเรื่องนี้นะคะ หลักฐานที่ใช้ในการสืบค้นความเป็นมาของครอบครัวได้แก่คำบอกเล่าของพ่อและแม่ ภาพถ่ายของครอบครัวและสำเนาทะเบียนบ้านนะคะอ่ะ อันนี้นะคะ ในส่วนของหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นมีคำบอกช่วงเวลาก็เป็นอดีต ปัจจุบัน ปีที่แล้ว แล้วก็คำว่าอนาคตนะคะ ในส่วนของ สองจุดสาม การใช้เส้นเวลาลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว เส้นเวลาคือการแสดงเหตุการณ์สำคัญที่ผ่านมาแล้วตามลำดับเวลาที่เกิดขึ้น ตัวอย่างเส้นเวลาที่เกิดขึ้น ที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวนะคะ ก็มีอยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเส้นเวลาที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวนะคะ เมื่อปีพศเอาเฉพาะเหตุการณ์ที่สำคัญนะคะ อย่างในตัวอย่างเขาบอกว่า ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ครอบครัวของยายประกอบอาชีพทำสวนผลไม้ พศ สองพันห้าร้อย น้ำท่วมสวนผลไม้ทำให้ต้นไม้ตายนะคะ เขาเอาเขาเล่าเหตุการณ์เฉพาะเรื่องราวที่สำคัญที่แบบ เป็นเรื่องใหญ่ๆที่จำได้อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะปีพศ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ครอบครัวของยายประกอบอาชีพขายผลไม้ ปีพศ สองพันห้าร้อยแปด ครอบครัวของยายปลูกบ้านใหม่ ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ยายแต่งงานกับตา พศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ยายให้กำเนิดแม่ของฉัน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แม่และพ่อของฉันแต่งงานกัน อ่ะพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แม่ให้กำเนิดพี่ชายพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แม่ให้กำเนิดฉัน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แม่ให้กำเนิดน้องสาว นักเรียนจะสังเกตได้ว่าอันนี้นะคะ เขาก็เขียนก็เล่าเฉพาะเหตุการณ์ที่ เหตุการณ์หลักๆนะคะ เป็นการ เติบโตของครอบครัว เป็นการเปลี่ยนแปลง ครั้งหนึ่งที่ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะเล่าทุกรายละเอียดเนี่ยของชีวิตเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยมันจะมีตั้งสามร้อย หกสิบห้าวันใช่ไหมคะอ่ะแล้วคราวนี้เนี่ย ก็ยังมีหลายๆปีอีก แต่ที่เขาเอามาเล่าเนี่ย เป็นปีบางปีก็เว้นไปหลายปีนะคะ บางทีก็ อ่าเนี่ยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มาเล่าอีกที สองพันห้าร้อย เลยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยส่วนตรงนี้นะคะ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็ถัดมาอีกปีหนึ่งก็เล่าเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เส้นเวลาที่บอกเหตุการณ์สำคัญ เน้นว่าสำคัญนะคะอ่า การใช้เส้นเวลาแสดงเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวของนักเรียน จะช่วยให้นักเรียนทราบลำดับเหตุการณ์ต่างๆได้ชัดเจน ว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นหลัง และทำให้นักเรียนจดจำเรื่องราวนั้นได้ง่ายขึ้น และสามารถบอกเล่าหรือถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้ถูกต้อง สรุปจากเรื่องนี้นะคะ การสืบค้นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในครอบครัว จะต้องสืบค้นข้อมูลจากหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะทำให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน ช่วยให้เข้าใจเรื่องราวความเป็นมาของครอบครัวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และสามารถลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหลังได้นะคะ ค่ะ แล้วก็สไลด์นี้นะคะก็จะเป็นการทำกิจกรรมฉันเป็นใครนะคะ เรียนรู้เรื่องเรานะคะ เรียนรู้เรื่องของตัวเราและครอบครัวนะคะอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่าง ในใบงานเนี่ยนักเรียนสามารถ วาดรูปนักเรียนไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ วาดรูปนักเรียนไว้ตรงกลางแบบนี้ หรือว่าจะเป็นรูปถ่ายของนักเรียนก็ได้นะคะ ถ้ามีรูปถ่ายก็เอามาตัดแปะลงไปนะคะ แล้วก็เขียนข้อมูลอะไรเอ่ย ข้อมูลที่หนึ่งก็คือวันเกิดของนักเรียนนะคะ นักเรียนเกิดวันที่เท่าไหร่ นักเรียนก็เขียนนะคะ ในครอบครัวของนักเรียนมีสมาชิกกี่คน นักเรียนก็เขียนนะคะ ว่า ครอบครัวของนักเรียนเนี่ยมีสมาชิกกี่คน ปู่ย่าตายายของนักเรียนชื่ออะไร ประกอบอาชีพอะไรนะคะ ก็เขียนข้อมูลลงไปตามหัวข้อนี้นะคะ นักเรียนเกิดที่จังหวัดไหนนะคะ นักเรียนเกิดที่โรงพยาบาลอะไร บ้านของนักเรียนอยู่ที่ไหนนะคะ อันนี้สามารถบอกเป็นบ้านเลขที่ได้นะคะ ต่อไปพ่อแม่ของนักเรียนเป็นชาวจังหวัดอะไรนะคะอ่ะอันนี้คือ กิจกรรมฉันเป็นใครนะคะ เพื่อให้ นักเรียนถ้ามันมันจะมีข้อมูลค่ะที่นักเรียนไม่ทราบนะคะ นักเรียนก็ต้องตั้งคำถามใช่ไหมคะ ตั้งตั้งคำถามจากผู้ปกครอง แล้วก็เป็นไง แล้วก็รวบรวมนะคะ เอาออกมาเขียนนะคะ แสดงเป็น mind map นะคะ แสดงเป็น mind map ตามหัวข้อนี้นะคะ ใส่ในกระดาษที่คุณครูให้ไป นะคะ ใส่ในกระดาษที่คุณครูให้ไป ต่อไปกิจกรรมที่สอง อันนี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ ทำเส้นเวลาที่บอกเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวของฉันนะคะ อันนี้คือของฉันนี่คือครอบครัวของนักเรียนนะคะ ถามผู้ปกครองนะคะ ถามผู้ปกครองว่ามีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในครอบครัวของนักเรียนนะคะ โดยดูตัวอย่างจากไหน ดูตัวอย่างจากในหนังสือหรือว่าจากในสไลด์ที่คุณครู ที่คุณครูบอกไปนะคะะ แบ่งเส้นเวลา บางคนอาจจะทำเป็นซิกแซกแบบนี้ก็ได้นะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่งพศ พศอะไรบ้าง เกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะระหว่างนี้พศ อะไรทำอะไรบ้าง ระหว่างนี้พศอะไรทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ตรงนี้พศอะไรทำอะไรบ้าง ตามความเหมาะสมของนักเรียนเลยนะคะ ตามความเหมาะสมที่นักเรียนจะนำเสนอเลยว่า มีเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของนักเรียนนะคะ ทำลงในสมุดระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การเรียนการสอนในรายวิชา ประวัติศาสตร์นะคะ คุณครูก็ขอจบ การเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ